สวัสดีครับทุกคนผมเดียวครับ ช่องมิควาฬ ชาแนลครับ เสนอรายการศรัทธาความเชื่อและคาถาและบทสวดมนต์มาให้ทุกคนได้ฟังกันครับ คาถาโภคทรัพย์ นิจจัง กาลังปิยังโหติ เทวตาปินิปัตเตยัง มหาเตชังพเล เนเนเตเช ชยตุ ชยมังคลังสวดเก้าจบ พระคาถานี้มีคุณวิเศษจะบันดาลให้ประสบแต่ความสุขความเจริญอุดมสมบูรณ์ด้วยสมบัติ มั่งมีด้วยลาภยศและทรัพย์สินเงินทอง ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนี้ ทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ